สวัสดีค่ะ มื้อนี้สินำเสนอเมนูเด็กหอค่ะพี่น้องค่ะ เมนูยำปลากระป๋องค่ะ สมัยแม่บ้านไปเรียนหนังสือ ไปนอนหอพักเด้พี่น้อง เมนูนี้เฮ็ดกินเกือบซุมื้อกินกับหมู่หลายหลายคนแซ่บแซ่บค่ะ ญาดกันกินกับข้าวแฮ่งแต่แซ่บค่ะ กินตั้งสี่ห้าคนเดะเมนูนี้กินซุมื้อซุมื้อก็บ่เบื่อ เซาเซาเซาอย่าเว้าเรื่องความหลัง เขาสิว่าเราเฒ่าเดะ กลับมากลับมายำปลากระป๋องต่อค่ะ แม่บ้านก็สิหั่นผักหั่นหมี่ซีซอ หั่นหัวหอมค่ะ หั่นเป็นตอนโคโลเคเลใหญ่ใหญ่แหน่ คนกินนำจั่งสิได้กินง่ายค่ะ หอมแดงก็สิใส่หลายแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ามักค่ะ ผู้ใดบ่มักก็อย่าใส่หลายเด้อ มันสิบ่แซ่บ หอมแดงก็หัวน้อยน้อยเด้พี่น้อง เอาหั่นแหน่บ่หั่นแหน่ก็อย่ามันเถาะเนาะ กระเทียมแม่บ้านก็สิหั่นเป็นชิ้นชิ้นเด้อค่ะ สิบ่ทุบเอาเด้อค่ะ เมนูต้องหั่นเป็นชิ้นชิ้นค่ะ จั่งสิแซ่บ หั่นผักหมี่ซีซอเสร็จแล้วเราก็สิเอาปลากระป๋องมาแกะไว้เด้อค่ะเด้อ แกะว่าหยังว่าติ เวลาเราเอาไปผัดก็สิเทจวกลงไปเลยบ่ต้องมาผัดน้ำมันสิฟงใส่มือค่ะ ขั้นตอนนี้ผู้ใดบ่แกะไว้ก็ได้เด้อค่ะ สะดวกไผสะดวกมัน แต่ว่าแม่บ้านสะดวกแบบนี้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะ แกะปลากระป๋องเข้าไปค่ะ เทปลากระป๋องใส่ถ้วยไว้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอามาผัดนะคะ พี่น้องขา อันดับแรกก็เอากระเทียมเอาหอมไปผัดให้มันหอมค่ะพี่น้องขา ผู้ใดบ่มักผัดก็ยำได้เลยเด้อค่ะบ่ต้องเอามาผัดแต่ว่าแม่บ้านว่าการผัดก่อนยำนี่สิแซ่บเดะปลากระป๋องสำหรับปลากระป๋องเด้อค่ะ เมนูอื่นบ่รู้คือกันค่ะ เราก็ผัดพอหอมกระเทียมให้มันสุกค่ะพี่น้อง แต่ผู้ใดบ่มักอั่นตอนโคโลเคเลก็แบ่งครึ่งคือแม่บ้านเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิมุ่นเองค่ะ คันผู้ใดบ่มักมุ่นก็คุเลคุเลหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ อย่าไปคนหลายมันสิมุ่นคือของแม่บ้าน แต่ว่าแม่บ้านมักแบบนี้ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผัดเสร็จแล้วเราก็ปรุงในกระทะเลยค่ะ เพื่อไม่ให้การเป็นการเปลืองภาชนะของเรานะคะ ขี้คร้านล้างค่ะพี่น้อง <laughs> ปรุงในกระทะนี่แหละสะดวกแม่บ้านเนาะ เราก็ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาใส่บักนาวพริกป่นลงไปค่ะ บีบบักนาวลงไปซิมเบิ่งคันแซ่บเราก็เอาผักโรยลงไปคุเลคุเลเราก็เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูยำปลากระป๋องชีวิตชาวหอของแม่บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เอาผักชีโรยหน้าสักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เมนูต่อไปปิ้งไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้ของเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยกินยำปลากระป๋องนำผู้ใหญ่บ่ได้ก็เลยต้องปิ้งไก่ค่ะ ก่อนเราสิเอาไปทอดเราก็หมักใส่ผงชูรสใส่น้ำมันหอยใส่ซอสฝาเขียวค่ะ หมักไว้ถิ้มไว้ค่ะ อันนี้แม่บ้านก็ใส่หม้อทอดเลยเด้อค่ะ ตัดภาพมาปิ้งไก่ไก่ทอดในหม้อเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองอุ่ยหุ่ยคือเก่าค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้เด็กน้อยแล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่บ้านก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่บ้าน sme ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ